สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องพิมพ์รถสวยมือสองนะคะ พามาดูกับรถ Toyota Ventury สามจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นรถตู้ป้ายฟ้านะคะ รถสวยค่ะ เป็นรถมือเดียว เป็นรถเช่าบริษัทมาก่อนนะคะ รับประกันไม่มีย้อมแมว ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมหรือกอไม้นะคะ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน นะคะ ราคาเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และสำหรับใครที่สนใจคันนี้และอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่ บาทนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สามหมื่น บาทเนี่ยจะมีค่าจัดโอนอยู่ หนึ่งหมื่น ค่ะ แล้วก็ค่าประกันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะคะ ถ้าลูกค้าเอาสองบวกเนี่ย ราคาก็จะลดลงไปกว่านี้ค่ะ แต่ถ้าใครกลัวออกไม่ได้ติดปัญหาตรงไหนเนี่ยสามารถทักมาคุยกับพิมพ์ก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง หกสามหก เก้าเก้าห้าสาม นะคะ พิมพ์พร้อมให้บริการค่ะ หรือลูกค้าสนใจอยากดาวน์นะคะ อยากรู้ว่ายอดผ่อนจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าสมมติดาวน์ หนึ่งแสน ผ่อนเท่าไหร่คะ ดาวน์ สองแสน ผ่อนเท่าไหร่ อาชีพนี้จัดได้ไหม ทักมาคุยกับพิมพ์ก่อนได้เลยนะคะ โดยรวมคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่ดีมากเลยนะคะ รถคันนี้จะถอดแค่ฝาหน้านะคะ มีทำสีเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ยางเนี่ยจะได้เป็นปี ยี่สิบสาม เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในจะเป็นเบาะสีดำค่ะ ภายนอกสีขาวค่ะ ถือว่าคันนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้หลายรูปแบบ เอาไปใช้หาเงินได้แน่นอนค่ะ และพิมพ์ยังแถมวารันตีเครื่องเกียร์ เก้าสิบ วันไม่จำกัดระยะทางให้ด้วยนะคะ เผื่อลูกค้าคนไหนเนี่ยกังวลใจนะคะ สามารถมาดูรถตัวจริงก่อนได้นะคะ ลองขับลองเทสกันก่อนได้ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคค่ะ หรือถ้าลูกค้ามาไม่ถูกสามารถแอดไลน์เบอร์โทรของพิมพ์ได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง หกสามหก เก้าเก้าห้าสาม ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ส่งแมปให้แล้วก็ส่งวิดีโอรถให้ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมาในสภาพที่สมบูรณ์มาก ถ้าลูกค้ามาดูเนี่ยรับรองว่าลูกค้าต้องถูกใจแน่นอนค่ะ ย้ำข้อมูลอีกหนึ่งรอบนะคะ Toyota Ventury สามจุดศูนย์ G สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน เท่านั้นนะคะ แล้วก็ราคาเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ลูกค้าออกรถเพียง สามหมื่น บาท สนใจคันนี้โทรหาพิมพ์ได้เลยค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง หกสามหก เก้าเก้าห้าสาม นะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวพิมพ์เอารถอะไรมารีวิวให้ติดตามนะคะ